เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Seven Days to Die กันอีก part หนึ่งแล้วนะครับ ก็ part นี้ก็เข้าออกมาอยู่กับคืนหรรษาที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ใช่ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังกำลังเตรียมพร้อมกันสุดๆไปเลย หลังจากเพิ่งทำ quest กันมา โอเค ผมก็เตรียมพร้อมเกือบจะเสร็จแล้วมั้ง หรือเปล่า เออใช่เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ อืม โอ้ ลูกโม่ tier หก เอามา ลูกซอง tier ห้า Modify ถอดอันนี้ออกให้หมดนะ อืม ชึบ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 กระสุน อ่ากระสุนลูกซอง เอามาหนึ่ง stack อ่า ลูกธนู ไม่น่าได้ใช้อะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง เอาไปเท่านี้พอ โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดไมค์ก่อน อืม มาละ
ครับ
อืม
อ่า ต้องแต่งพร้อมเสริมเติมอะไรอีก
เรียบร้อยโอเค
ชึบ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 
น้ำเก็บ
ไปเลยแล้วกัน อืม ลืมลืม
อืมอะไรวะ
ไปรอตรงนู้นแล้วกัน
โอเค
เอากระสุนมาห้าร้อยนะ ไม่รู้จะพอ
ใส่ลูก
ตรงนี้ข้างหลังเอาไงเนี่ยตรงนี้ต้องอุดไปเนี่ย
ฮะ
ข้างหลัง
สนุกแน่
ไปทุบดิ ไปไปทุบบันไดอ่ะ
ในบ้านผีก็มาเต็มเลย
ใช่ <coughs> ใช่ใช่
เคลียร์บ้านก่อน
แย่ของคนอื่นดอกที่ห้าหก sniper กูอยู่ไหนเนี่ยดิวิชั่นเนี่ย
นั่นดิ
ไอ้มิกได้ที่เข้าไรเฟิลทีหกอะไรเงี้ย
อือหือ
พุ่มโกกูแตกมาอะไรเป็นบันได
อืม เอานี้ออกอีกอันนึง อ่ะแล้วก็ตรงนี้
แตกแล้ววะ
ใช่ ทำอะไรมิก
อ่าป่ะ
มานี่มาช่วยกูทุบก่อน
โอเคโอเคโอเคไปดู โอ้ย
เรื่องเรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
อือฮึ
กูมาทุบนอกรอบไปแล้วรอบหนึ่ง
ไม่
ครับ
ทำไมครับ
แล้วกูก็รับ quest ทำที่บ้านหลังนี้ไปอีกรอบหนึ่ง
อืม
เยี่ยม
อืมกูลืม
เออตรงนี้ต้องเอาออกเลยไหมเนี่ย ระเบียงเนี่ย
ระเบียงไหน
เอเนี่ยไอตรงระเบียงฝั่งข้างหลังเนี่ยที่มีเจที่ ที่มีนั่งร้านอ่ะ
อ๋อเอาออกไปแล้ว
โอเค
กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ป้อมกระทุ้งดีไหม ใช้ดีป่าวะพี่
อะไรวะ
ป้อมกระทุ้ง
ฮะ
ป้อมกระทุ้ง
อ๋อก็เอามาก็ดี
โอ้
ไม่คือกูใช้กูใช้ได้ทีละสองป้อมไง ถ้ามึงยืนตรงนั้นอะอ่ะอย่างนี้แล้วกัน อ่ะเอาไปวาง งง เออ เนี่ย มันก็จะไอ้นี่ได้ใช้งานได้ทั้งคู่ เพราะ กูเองอ่ะ กูใช้ป้อมปืนตัวนี้ไงสองอัน
อือฮึ
เอ้า
แดงจ่อ
ทำไมกูมี pickaxe สองอันวะ
ไม่รู้
มึงมี pickaxe ป่ะเนี่ยมิง
ไม่มี
เอาไปใช้ไป งงเลยทำไมมี pickaxe สองอันวะ อืมใกล้จะได้เวลาสนุกสนานกันแล้ว
เดี๋ยวเราสนุกแล้วสิ
อยากเล่นเทเลทับบี้อ่ะพี่ ฮะ อ่าถามไม่ตอบด้วยดูดิ ดูคนเราหยิ่งใช่ไหม
ครับ
อยากเล่นเทเลทับบี้เหรอ
ว่างครับ
ไม่ถ้าอยากเล่นจะได้หาโหลดไอ้นี่มาไอ้อะไรนะ ไอ้เทเลทับบี้ที่มัน
อืม
วิ่งไล่เก็บเทเลทับบี้คัสตาร์ดอะ
<laughs> กูรู้แหละเกมไหน
ไอ้เหี้ยคนหลอน
จะได้จะได้เล่นจะได้เล่นกันเออ
ไม่เล่น
เอ็น เอ็น อี โอ้ยมันโดดขึ้นมา
อุ้ย ปิ้ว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 
โอ้ย
เปลี่ยนที่ตั้งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงกันอีกพังหมด
แรงจอกหัวกัน
ตะกูตะกู
ตั้งตั้งรับศึกคืนแดงด้วยป้อมปืนสองอัน
อ๋อโดนแล้ววะ
มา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 
อีแรงจอกหัวมึงอยู่ ที่โดนเกา
อืมกระสุนมันก็หมดเร็วเร็วนะบางที ซอมบี้มันกระเด็นไปไหนวะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ
ปิ้ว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  วันที่สิบสี่มันก็แค่วันชิวๆใช่ป่ะพี่
ใช่หรอวะ
อย่างนี้ไม่ทัน
กูโดนอะไรยิงอ่ะ
อะไร อย่างนกผีต้องใช้ปืนสี่สี่พีท เอ่อพีทพื้นหาย
อ่ะฮะ
อีหลังมึงมาเต็มเลย
อ้วก
อ๋อกูรู้แหละไอ้เหี้ย
อะไรตัวอะไร
ฮะ ผมโดนผมโดนป้อมยิงพี่
ใช่ไหมเขาปืนมันยิงพอมันยิงมันกระจายสเปรย์ไปทั่วไอ้
อืม
เหมือนเซอร์มอสกูโดนกันเลย
มันแรงขนาดนั้นเลยวะ
มันต่อได้เรื่อยอ่ะ
ไม่มันหลายนัดไงพี่ ยิงผมซ้ำๆหลายๆนัดอ่ะ
แสดงว่าป้อมปืนมีประสิทธิภาพนะเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไม่หมายถึงยิงไอพีทได้ขนาดเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่หมดไอ้นี่แตก
กูซ่อมอีกทางปุ๊บอีกทางแม่งแตก
ก็มันเป็นไม้อ่ะแล้วผมยิงนัดเดียวแตกอ่ะพี่
ใช่สิปืนมึงมัน แข็งแรงทนทานนี่ ใส่ต่อ
ฝั่งขวาปืนล่างแตกหนึ่ง
มึงเล็งดีๆนะ
<laughs> ดีแล้วดิ โอ้ย
ฮะ
ซอมบี้ตบรถแตก
อะไรวะ
รถแตกแล้วรถระเบิดรถระเบิด
ย้ายป้อมปืน
แม่งกีดขวางเลย
อ่าพื้นแตกพี่
อีกแล้วเหรอ
ตัดหน้ากูขอโทษ
ไอ้มิก มึงยิงตูดกู
วิวแทนมาวิวแทนมา ไอ้เหี้ย
แทนแทนไม่แทนไม่รู้กูจะซ่อมพื้น เอ้ยเชี่ยซอมบี้
นี้ไม่ได้
ซอมบี้แม่งฉลาดแม่งต่อตัวขึ้นมา โอ้ ป้อมปืนเป็นหมันอีกแล้ว วางวางป้อมปืนแล้วปล่อยมันยิงต่อไป พีทพีท พีท
อืม
พีทอยากให้บันไดมันแข็งแกร่งปะ
ทำไมครับ
ช่วยกูหางบมาต่อเติมดิ
อือฮึ
มันมีอยู่แค่นี้เพราะกูไม่มีงบนี่แหละ ทำไมซอมบี้มันวิ่งไปข้างหลังวะ
มาจากข้างหลังไง
ข้างหลังไหนอะ
เอ็ก ดับเบิลยู อ่ะ เอ ดับเบิลยู อ่ะมาจากทางนั้น
ใช่เปล่ามิกมั่วเปล่า
ใช่
ไอ้ที่นี่มาไงวะเนี่ย
ใช่พี่กูไม่ได้บอกมันมามา
มันมันก็ข้ามจากอีกทางหนึ่งมา
ไอ้ที่บอกบอกว่าใช่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันมาจากทางนั้นนะใช่ที่กูมั่ว
ไม่น่าเลย โอ้ยอุ้ยสกัดสกัดขาซอมบี้
ไอ้เชี่ยพังอีกอะ พี่พังอีกแล้วพี่
อืม
โอ้ยตกล่วงจัด
แป๊บนึงก๊อฟ เอา ขึ้นมา
ตีนแดงเออ
นมผีเหี้ย
โอ้โบเคนเล็ก แดงปึ๊ดเลย
โอ้ฝั่งก็แตกนะ
ทำไมเมื่อกี้กูขึ้นไม่ได้วะ กูติดอะไรใคร
กระสุนกูหมดแล้วนะวะนะ
แต่กระสุนปืนกูยังไม่หมด สแต็ก อี เอ็กซ์ พี วนไป
กินมากินมากินแล้ว
ใช่กินแล้วด้วย
อ้าวไอ้ไอ้เครื่องทุบทำงาน
เครื่องกระทุ้งไอพีทมันพัง พีทระวังปืน กูบอกแล้วนะ
โดมอยู่เลยคือไอ้คน
ตอดเรื่อยๆอะ พอพอจะวางให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือวางเฉียง สี่สิบห้า องศา
ต้องวางแบบเฉียงๆเนี่ย
ใช่ ฉี่เฉียงเฉียงนะ เพราะฉี่ตรงๆไม่ได้ มากันเต็มเลยเว้ย สงสัยเดี๋ยวต้องไปคราฟกระสุนเพิ่มแล้ว เอามาใช้กันพื้นที่อย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เสียงอะไร พีทหลัง
อ๋อนี่ไปแล้วมันต่อตัวข้างข้าง
อะไรนะ
ต่อตัวตรงนี้
อ้าวไข่ร่วง
กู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  ต่อยหนึ่งทีรีบขึ้น
ไอ้ไอ้รถไอ้ไอ้ไอ้นี่แม่งยิงผมอีกแล้วพี่
นี่กระสุนธรรมดาแล้วนะ
วิธีง่าย ง่ายๆพี่ก็ยิงป้อมปืนเอาทิ้งอะจบไปแตก
คือไม่คือแบบอยู่ๆมันก็หันมายิงผมเฉยเลยเนี่ย
ล็อกเว
ก็นี่แหละตั้งตั้งไว้ว่าแบบว่าอะไรนะชม สามารถสามารถทำ damage ใส่ได้แบบ everyone อย่าว่าแต่มึงเลยพีท
เริ่มแตก
กูก็โดนยิงมาแล้ว
มีกวางสองตัว
อุ้ย
อ้าย
ว่าพี่ตาป้อมปืนดูตรงนั้น
อืมผมก็ว่ากันนะ
เฮ้ยอย่าไปเครียดดิ
ก็ค่าของป้อมปืนแค่ละอย่าง
อืมผมผมก็ว่างั้นนะ ยาผมหมดแล้วนะ
ใส่กระสุนเจาะเกราะก่อน ไม่พกยามา
ใช้หมดแล้วพี่
ใช้อะไรหมด
ยาไง
นั่นแหละใช้หมดได้ไง
ก็ผ้าไอ้นี่มามันมันยิงใส่ผมแม่งรัวๆพี่ในช่วงแรกๆอ่ะเออ ที่นัวๆกันอ่ะมันยิงใส่ผมแล้วยิงใส่ผมเล่าอ่ะ
เอาจริงๆเองก็มายืนตรงนี้แล้วก็ใช้ลูกซองยิงระยะข้างหน้าเนี่ย เล็งยิงอย่างเงี้ยมันก็เองก็ไม่โดนแหละ ที่ทำทางแนวตรงอย่างนี้เพราะว่าต้องการให้มันวิ่งมาตรงๆมึงจะได้รับศึกทางเดียวมึงไปยืนอยู่ตรงนั้นเองอะ
อยู่ใต้ตีนเลย
ที่ที่กูพูดอะ กูก็ไม่ได้พูดผิดนะกูทำทางให้มันตรงๆอย่างนี้เพื่อที่จะได้รับศึกทางเดียว
ในบ้านเพิ่มเลยวะ
แต่อะเห็นมึงยืนตรงนั้นอะ อยากอยากบู๊ก็บู๊อะ อีกยี่สิบนาทีในเกม
กูลากออกมาละ
ไอ้นกผีมันอยู่ตรงไหนวะ
ข้างหลัง
ไหน นกผีอยู่ใต้คาน ได้เวลาเก็บของ ใครมันขุดรูวะเนี่ยตรงนี้
ไม่รู้ เก็บของอะไรกูไปดับเฟือที่บ้านก่อนเนี่ยเปิด
อ๋อ
ยังไง
หืม
โดนตัวอะไรตีตกตึกวะ
นกชน
อะไร
นี่แหละถึงเรียกมันว่านกผี
เออ
หืม
โอ้โหเนี่ย โอ้ยในบ้านเกิด
มันเกิดอยู่แล้วมิก อืม ยิงขาขาดเลย
คือกระสุนหมดไปนี่ กระสุนหมดไป เกือบสามร้อย
โอเคเรียบร้อย ก็โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ Seven Days to Die part นี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ ก็ถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ รับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องผมก็ได้เลยนะครับ
พาเลทเหรอวะ
โอเค คลิปนี้ อืมขอตัวไปก่อนครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ บายครับ
พาเลทมาแก้วอะ